วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
บี เอ็ม ดับเบิลยู อมรเพรสทีจ บนถนนรัชดาภิเษกโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า ห้า ห้า ห้า
ที่ผ่านมาคณะรักษาความสงบแห่งชาติอาจจะมีภาพว่ากำลังผลักดันโครงการที่เข้าข่ายเป็นประชานิยมนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็พยายามที่จะมีภาพว่ามีความจริงจังในการที่จะลงมาตรวจสอบ ลงมาให้ความสำคัญกับการทบทวนโครงการที่อาจจะเข้าข่ายการใช้งบประมาณที่อาจจะไม่จำเป็น ล่าสุดคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐของคสช.พุ่งเป้าไปที่ แปด โครงการนะครับ ซึ่งมีมูลค่ารวมกันถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท โครงการเหล่านี้ บางส่วนกำลังถูกทบทวน บางส่วนถูกระงับ ถูกยกเลิกไปแล้ว นี่อาจจะเป็นจุดสำคัญคุณสุวิชัยที่อาจจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าคสช.เนี่ย
ครับ
เขาสนใจเกือบทุกเรื่องของประเทศไทยแล้วตอนนี้นะ
ใช่ครับตั้ง
<laughs> คือทุกโครงการที่โครงการใหม่โครงการเก่าที่ค้างจากรัฐบาลชุดผ่านๆมาเนี่ยกำลังถูกคสช.หยิบขึ้นมาส่องกล้องดูอย่างใกล้ชิดทีเดียว
เรียกว่าทุกเรื่องที่อยู่ในความสนใจประชาชนตั้งแต่ราคาสลากกินแบ่งไปจนถึงมอเตอร์ไซค์ปากซอยและนี่มาเรื่องใหญ่นะครับแต่โครงการที่คุณเทพชัยว่ารวมกันเนี่ยเป็นแสนสี่หมื่นล้านนะครับ
ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ <laughs> ครับ
และเป็นโครงการที่ประชาชนอยากรู้มากเลยว่าจริงๆแล้วเงินเหล่านี้ใช้คุ้มค่าไหมมีอะไรที่มัน หายไประหว่างทางไหมมีเงินทอนไหม
ครับ
ฉะนั้นการที่คสช.เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าได้ใจนะ ที่ว่าตอนนี้ต้องมาตรวจสอบแน่นอนคณะกรรมการชุดนี้คตร.ที่ว่าเนี่ยจะต้องโปร่งใสด้วยคือจะต้องรายงานกับประชาชนด้วยว่าโครงการแต่ละโครงการเนี่ยไปตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรให้ประชาชนได้รู้เช่นระงับโครงการอย่างแท็บเล็ตที่แจก
ครับ ครับ
นักเรียนเนี่ยเร็วมากนะครับข่าวออกมาตั้งกรรมการได้วันสองวันเนี่ยประชุมเสร็จระงับเลย
ครับ ครับ
และล่าสุดนี่ที่เราขณะนี้นั่งอยู่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็มีคำสั่งคสช.ให้ไประงับโครงการแจกคูปองดิจิทัลทีวี
โอ้
ซึ่งเป็นงบ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ผมว่าความเร็วในการตัดสินใจเนี่ย จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่แต่ก่อนเราคิดว่าโอ้โหก็ตั้งกรรมการสอบอีกเป็นเดือนมั้งกว่าจะรู้เรื่องคนนั้นคนนี้ก็วิ่งเต้นได้แต่นี่แสดงถึงความชัดเจนว่าต้องการเอาความจริงมาประกาศประจักษ์ให้กับประชาชน
ครับห้องข่าวฉุกเฉินคืนนี้แน่นหน่อยครับเพราะว่าเรามีผู้สื่อข่าวที่ตามโครงการที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้แปดโครงการนี้ใกล้ชิดมากเลย
เราก็จะมีแปดคนนะครับแต่ว่าเอาละวันนี้เอาโครงการใหญ่ๆที่เป็นข่าวก่อน
ใช่ครับเอาที่แท็บเล็ตก่อนเพราะว่าโครงการนี้มันรากกันมาตั้งแต่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับคือถือว่าเป็นโครงการที่เป็นหน้าเป็นตา
ค่ะ
ในเชิงประชานิยมของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เลยเหตุผลที่คสช.จะตัดสินใจยกเลิกโครงการนี้คืออะไรคุณกมลทิพย์
ค่ะในเบื้องต้นที่มีการขอย้อนนิดนึงได้ไหมคะว่าช่วงที่
ครับ
คสช.เข้ามาดูแลกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
อืม
ครับ
วันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก็ส่งสัญญาณแล้วค่ะว่าจะยกเลิกแท็บเล็ต
อืม ครับ
นะคะหลังจากที่ สื่อหลักต่างๆเนี่ยก็มีการ
เออ
ครับ
ประโคมข่าวมากมายนะคะ
เออ นี่แสดงว่าพอยึดอำนาจได้เพียงสัปดาห์เดียวนะก็
ใช่
ค่ะ
พุ่งเป้าไปที่โครงการนี้เลยนะ
ครับ
ค่ะน่าจะเป็นแบบนั้น
คงมีข้อมูลนะครับผมเชื่อ
เออ
ค่ะ
ว่าคณะที่ปรึกษาก็ดีสายข่าวต่างๆก็ดีเนี่ยก็รายงานเข้ามาว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเร่งด่วนพอสมควรเพราะเงินกำลังจะออกไปใช้อีกแล้วรอบใหม่ใช่
อ่าอ่า เออ
ค่ะ
ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วที่โครงการนี้เนี่ยถ้าจะมองในแง่ของว่าเด็กได้ได้ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยใช่ไหมคะ มันอาจจะโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ที่เกิดขึ้นก็คือว่า น่าจะมีการศึกษาวิจัยก่อน
ครับ
เฉพาะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการศึกษาวิจัยว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในสมัยคุณสุชาตินะคะ
อืม
ครับ
ธาราธำรงเวชเนี่ย ได้มีการอนุมัติจัดซื้อไปแล้ว
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยจำนวน เกือบ เก้าแสน เครื่อง
ครับ
ก็คือมีส่วนต่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยอดทั้งหมดจริงๆแล้วก็คือ
อืม อืม
แปดแสนหกหมื่น เครื่องใช่ไหมคะทั้งนี้เพื่อ
ครับ
ป้องกันชำรุดใช่ไหมคะก็ต้องมีการชดเชยให้ตรงนี้ตรงนี้งบหมดไป
อืม อ่าครับ
สองพันหกร้อย ล้านบาท
อ่า
อืม
ก็มีการแจกป หนึ่ง ทั่วประเทศการการจัดซื้อจัดจ้างตอนนั้นนะคะเป็นกระทรวง
ครับ
ไอ ซี ที
อืม
ของคุณอนุดิษฐ์นาครทัพ
อืม
ค่อนข้างไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าเป็นบริษัทเดียวที่ได้สัมปทานก็คือที่จีนบริษัทเซินเจิ้นนะคะ แต่มาที่มีปัญหาที่มีการยกเลิกที่เป็นข่าวณตอนนี้ก็คือปีงบประมาณ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อ่า
นะคะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีพยายามจะล็อบบี้ราคานี้
อืม
อืม
ค่อนข้างมากมายนะคะเดียวกันสื่อก็พยายามนำเสนอมาตลอดว่าเป็นการดั้มราคาแล้วก็เป็นการลดกระหน่ำอ่ะซึ่งแบบในในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซื้อได้
ครับ อ่า อ่า ใช่มูลค่าเท่าไหร่ที่งบประมาณที่ต้องจ่ายกับโครงการเนี่ย
ที่ต้องจ่ายโครงการนี้ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อ่า
สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
ครับอืม
อืม
นะคะก็จะแบ่งเป็นโซนนะคะแบ่งเป็นมีสี่โซน
อืม อ่า
เนื่องจากว่ามันจะแตกต่างกันใช่ไหมภูมิภาคของประเทศไทย
ครับ
อืม
โซนหนึ่งเนี่ยก็จะกินพื้นที่ของภาคกลางกับภาคใต้นะคะโซนนี้คือป
อืม
หนึ่งนะคะแล้วก็โซนโซนสองนี่ก็จะกินพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือ
ครับครับ
อืม
ส่วนโซนนี้คือป หนึ่งนะคะพอโซนสามนี่ก็จะเป็นม
ครับ
หนึ่งกับคุณครูนะคะเนื่องจากว่าได้บทเรียนจากปีห้าห้าว่าน่าจะไม่
อ่า
work นะถ้าแบบเฉพาะ
อ่า
อืม
อ่า
เฉพาะเด็กใช่ไหมคะคุณครูไม่สามารถเข้าไปดูได้ว่าเด็กมีพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรโ
ครับครับ อ่า
ครับ
ซนสามก็เลยอ่านี่ค่ะก็จะเป็นของป หนึ่งแล้วก็คุณครูด้วยรวมทั้งโซนสี่แต่ว่าโซนสี่มีปัญหาก็คือมีการ มีปัญหาเรื่องการประมูลมาตลอดแล้วก็มีการยกเลิกมาตลอดจนณตอนนี้อาจจะพูดได้ว่ามีการแจกแท็บเล็ตให้กับเด็กไทยเนี่ยไปแล้วประมาณ
ครับอ่า อ่าเอาละ
สองจุดห้า ล้านเครื่อง
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
แต่การนี้เหตุผลที่ทางคสชหยิบยกขึ้นมาล่ะที่เป็นเหตุผลหลักเลยที่บอกว่าโครงการนี้มันไม่ได้เรื่องเลยมันไม่ต้องยกเลิกเนี่ยมันมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ ก็คือไปจุดเดิมที่สื่อมีการตีว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ประเทศไทยมีความพร้อมมีเงินมากมายขณะที่ต้องแจกเด็กทุกคนไหม
อ่า
ถ้าเด็กในที่จะได้รับอานิสงส์เนี่ยมันก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนใช่ไหมคะมันมันพอไหมซึ่งก็มีการตีมาตลอดแต่ก็ไม่ฟังก็คือกลับกลับไปที่เดิมว่าเราไม่น่าจะแจกเราไม่น่าจะร่ำรวยพอที่ต้องแจก
อ่า ครับ อ่า อ่าคือ
เราจะน่าแปลสภาพเป็นอีกแบบนึงนะคะเดียวกันก็พูดเรื่องของสายตาว่าเด็กการที่จะจดจ้องนะคะอยู่อยู่นี่ตลอดเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒบอกแล้วว่ามันจะมีปัญหาเรื่องสายตาถ้าเป็นเด็กปหนึ่ง
อ่าครับ คือมันแท็บเล็ตมันเล็กเกินไปใช่ไหมครับอืมอืม
ใช่มันเด็กเกินไปค่ะอันนี้คือมีงานวิจัยหมดเลย
ในคำแถลงเมื่อวานนี้
อ่า
ค่ะ
อ้างถึงผลวิจัยด้วย
ได้ค่ะใช่
ใช่ครับซึ่งน่าแปลกมากเพราะเหตุผลที่ที่คสช.หยิบขึ้นมาเนี่ยก็คือเหตุผลกับที่กลุ่มเคยค้านก่อนหน้านี้ก็เป็นเหตุผลเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> มันไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลใหม่
ใช่ค่ะ
ก็แสดง
เลย
ไม่ใหม่เลย
ว่าคสช. ไม่ต้องทำอะไรเลยเอาข้อมูลทั้งหลายที่ลงในสื่อก็ดีผู้เชี่ยวชาญก็ดีผู้วิจัยก็ดีมานั่งคุยก็จะเห็นชัดเจนว่าไอ้เงินเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ควรจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ไหม
ค่ะ
และจริงๆเนี่ยที่เขาต้องระงับเร็วเพราะว่ามีการเตรียมงบสำหรับปีใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเตรียมไว้ ห้าพัน กว่าล้าน
ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทซึ่ง
เนี่ยเขาเตรียมฉะนั้นถ้าไม่ระงับเนี่ยเงินก็จะ
ครับ ก็ก็ใช่
ค่ะ
ไหลออก
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าคือโครงการนี้จบละ
ค่ะ
จะรุ่นปีการศึกษาใหม่ก็จะไม่มีแท็บเล็ตแจกแบบในรูปแบบที่เราเห็นละใช่ไหมครับอาจจะมีอาจจะมี
ค่ะ
จำนวนหนึ่งที่
ค้างท่ออยู่
เด็กไปเด็กไปแบ่งกันใช้ไม่ใช่ทุกคนได้คนละเครื่องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแต่ว่า แต่ในหลักในหลักความเป็นจริงที่พ่อแม่ผู้ปกครองให้ข้อมูลมาเนี่ยปรากฏว่ามีการแจกแอบแจก
แอบ
ในโซนหนึ่งโซนสอง
แอบแจกด้วยทำไมต้องแอบ
ของปีห้าหก สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เออ คือแอบ
อ๋อ
หกนะคะ
เอาแอบแจกไปก่อนก่อนหน้านี้แล้วอืม
แล้วก็ ใช่ค่ะแอบแจกแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ต้องตรวจรับได้ไหมแบบคือ
อ๋อ
คือยังไงล่ะแบบให้เร็วอ่ะเพื่อที่จะได้เบิก
เออ
ได้ทัน
อ๋อแบบว่าประมาณ
อ่าครับ
อันนี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องตามต่อไปนะคะเพราะว่าโซนสามเองเนี่ยเห็นบอกว่า
อืมครับ
แจกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออคือ
ส่วนสามนี่คืออีสานกับเหนือ
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
คือคือฟังดูแล้วมันก็คือฟังดูแล้วมันชัดเจนว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลพอสมควรนะถ้า
และเป็นมหนึ่งกับคุณครู ค่ะ
อืม
แอบทำกันแบบเงียบๆแบบนี้นะไม่ให้ใครรู้เนี่ยนะนะครับเออ
ใช่ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าโซนสามเนี่ยจริงๆแล้วให้เด็กมหนึ่ง แต่ปรากฏว่า เด็กมหนึ่งไม่ได้แล้วไม่ทันเนื่องจากว่ามันต้องแจกปีห้าหกใช่ไหมแต่นี่คือปีห้าเจ็ดแล้ว
อ่า
นั่นมันหมายความว่าเด็กมสองเพิ่งได้รับแจก
อืม
ของข้อมูลที่เป็นของมหนึ่ง
ครับ
นึกออกไหมคะซึ่งมันดูตลกไหมคะ
อ่า
อันนี้
อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น <laughs> ถ้าจะเรียกว่าเป็นผลงานในการที่จะยุติโครงการที่ถูกมองว่าเนี่ยเปลืองงบประมาณแล้วก็ไม่ได้ผลเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานของคสช.ระดับหนึ่งได้นะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งคุณสุชัยที่ผมคิดว่าคงจะเป็นประเด็นที่กระทบคนในสังคมส่วนใหญ่เยอะพอสมควรก็คือเรื่องของทีวีดิจิทัลนะครับก็คือถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการดั้งเดิมของกสทช.เนี่ยก็จะมีการแจกคูปอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทต่อใบเนี่ยให้กับเนี่ยยี่สิบห้าล้านครัวเรือนก็คือบ้านที่มีคือพูดง่ายๆคือบ้านที่มีทีวีนั่นแหละนะครับเพื่อไปแลกซื้อนะครับ ได้กล่องดิจิทัลเพื่อดูทีวีดิจิทัลนะครับแต่ว่า เอ่อเงินเยอะเหมือนกันนะ สองหมื่น กว่าล้านบาทนะครับที่ใช้กับคูปองเนี่ย ล่าสุดคสช.ก็คงจะมองว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นเหมือนกันกับโครงการนี้เหตุผลอะไรที่คสช.คิดว่าต้องหยุดเรื่องนี้ไว้ก่อน
เหตุผลหลักเลยนะครับสำหรับการที่ประชาชนนั้นอาจจะต้องรอดูกันต่อไปว่าเดือนกรกฎาคมนี้คือ deadline หรือว่าช่วงเว้นสิ้นสุด การที่กสทช.เขาออกมาประกาศเอาไว้กับภาคประชาชนว่าตกลงแล้วเนี่ยหนึ่งครัวเรือนต่อบ้านหนึ่งเนี่ยจะสามารถรับคูปองทีวีดิจิตอลผ่านทางไปรษณีย์ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แต่เมื่อทางเลขาธิการกสทช.คุณถากรตันทสิทธิ์ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ได้ส่งหนังสือไปให้คสช.พิจารณาตรวจสอบเม็ดเงินโครงการ สี่ โปรเจกต์ก่อน ซึ่งทีวีดิจิตอลเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการตรวจสอบความโปร่งใสให้บรรดาภาคประชาชนยอมรับนะครับในส่วนของกฎหมายก็ต้องรอขั้นตอนจากคสช.แล้วคสช.ก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้แหละรับหนังสือมาเรียบร้อยแล้วและพร้อมที่จะไปเข้าวาระการตรวจสอบการที่จะนำคูปองตัวนี้ว่าเม็ดเงินที่ออกมาเนี่ยจะได้ตามที่กสทช.กำหนดเอาไว้เดิมไหมเฟสแรกกำหนดเดิมคือกรกฎาคม
ครับ ครับ
สิ่งที่ต้องตามต่อนั่นคือจะทันกรกฎาคมหรือเปล่าหรืออย่างที่สองคืออาจจะต้องเลื่อนหรือว่าชะลอออกไปถึงช่วงเดือนสิงหาคมเพราะว่าถือว่าเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่สำคัญที่จะไปสู่การเปลี่ยนผ่านระบบทีวีดิจิตอลครับ
ครับ ครับแต่คสช.รู้ใช่ไหมว่าประชาชนเป็นล้านๆครัวเรือนเขารออยู่นะใช่ไหมทุกคนก็อยากจะดูดิจิทัลทีวีนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีคูปองเนี่ยก็หมายความว่าไปควักกระเป๋าเองซื้อทั้งหมดนะซึ่งก็ไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่เงินไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
แต่ประเด็นที่ระงับนี่อาจจะมาจากที่มีการโต้แย้งกันว่าจะให้ดาวทีวีดาวเทียมได้ประโยชน์ด้วยหรือไม่จากกล่องนี้ใช่ไหมครับ
นั่นคือหนึ่งเงื่อนไขกับสี่เงื่อนหนึ่งในสี่เงื่อนไขของคูปองเยียวยาทีวีดิจิตอลนะครับที่บรรดาผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเมื่อวานนี้สิบสองช่องนะฮะ
ครับ
ถือว่าได้ไปยื่นหนังสือกับทางกสทช.
ครับ
บอกเลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยเลยถ้าจะนำคูปองที่ได้มาจากกสทช.เนี่ยไปแลกกล่องทีวีดาวเทียม
อ่า
นี่ก็เป็นข้อเสนอส่วนหนึ่งแล้วถ้ากสทช.อนุมัติคือวันพุธที่สิบแปดมิถุนายนนี้ที่คือบอร์ดใหญ่ที่จะไปประชุมและชงกัน
ครับ
ครับ
ถ้าข้อสรุปออกมาแบบนี้แน่นอนเลยนะครับว่าทางผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเนี่ยเขาอาจจะฟ้องต่อศาลปกครองต่อไปได้ด้วย
ใช่ อ่าเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์โดยตรงก็คือคนที่ดำเนินกิจการ
อืม
ใช่
ทีวีดาวเทียมเคเบิลใช่ไหมครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการประมูลทีวีดิจิทัลเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์ประมูลไม่ได้เอ่อออกกองทุนนี้มาจากเงินของ
ครับซึ่ง ครับ
ใช่
ผู้ประมูล ยี่สิบสี่ เจ้าเท่านั้นเอง
ครับครับ
ใช่ครับ
เอาละครับอีก สองสาม โครงการที่ดูเหมือนว่าคสช.ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับหนึ่งในโครงการนั้นก็คือการขยายสนามบินสุวรรณภูมิเฟสที่สอง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสงสัยจะต้องโดนระงับอีกแล้วล่ะนะครับเหตุผลคืออะไร
ก็คืออาจจะไม่ไม่ระงับอาจจะชะลอชั่วคราวนะคะเพราะยังไงโครงการนี้ก็มีความสำคัญถูกไหมคะเพราะว่ามันเป็นโครงการที่จะเพิ่มขีดความสามารถ
อ่า ครับ อืม
รองรับผู้โดยสารเป็นหกสิบล้านคนจาก
อืม
ปัจจุบันสี่สิบห้าล้านคนอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาก็สุวรรณภูมิก็ค่อนข้างแออัด
อืม
แต่ว่าเหตุผลที่คสช.ตรวจสอบนี้อาจจะว่าเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณจำนวนมากใช่ไหมคะ หกหมื่นสองพัน ล้าน
อืม
ก็อาจจะเป็นที่สนใจก็เลยต้องขอขอดูนิดนึงก่อน
ครับครับ
ค่ะ
เป็นเงินจำนวนมหาศาลนี้เนี่ยก็สงสัยว่าโปร่งใสไหม
ก็มี
ค่ะ
กระบวนการต่างๆนานาเป็นยังไงแต่ว่ายังไม่ถึงระงับตอนนี้แค่ติดตามตรวจสอบใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะตรวจสอบเชื่อว่าและก็เชื่อว่าคงไม่ระงับค่ะเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ต้องทำประเทศไทยต้องทำเพราะที่ผ่านมาเราแออัดจนถึงขั้นว่าต้องกลับไปใช้ดอนเมือง
ครับ อ่า อ่าครับ ใช่ใช่
ถ้าถ้าไปหยุดมันก็คงไม่ได้
ครับแต่ สุวรรณภูมิเนี่ยมันก็มีชื่อเสียงเรื่องของความไม่ชอบมาพากลมาตั้งแต่นู่นย้อนกลับไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงเป็นเรื่องปกติที่คสช.จะลืมว่าตอนที่ยึดอำนาจของสองห้าสี่เก้านะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สุวรรณภูมิก็เป็นประเด็นที่ทางค
ใช่
อืม
มช.
ถูกต้อง
ช่วงนั้นนะตั้งกรรมการขึ้นไปดูแลเลยนะเพราะมันมีเรื่องของทุจริตเรื่องอะไรมากมายเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่มีหลายโครงการ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของ สนามบินสุวรรณภูมิเฟสที่สองเนี่ยก็คือคงต้องผมเข้าใจว่าคงต้องการเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ
ช่องโหว่
ค่ะอาจจะไปอาจจะไปจัดระเบียบก่อนเพราะว่าตอนนี้โครงการยังไม่ได้เปิดประมูลถูกไหมคะเป็นแค่คัดเลือกที่ปรึกษาบริหารโครงการก็คือใช้งบก็เจ็ดร้อยกว่าล้านละแต่ว่าพอถึงขั้นตอนประมูลเนี่ยค่ะจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเพราะเป็นขั้นตอนก่อสร้างก็เข้าใจว่าอาจจะไปจัดระเบียบทำกฎเกณฑ์ให้มันรัดกุมก่อนก่อนที่จะเปิดประมูลคัดเลือกผู้รับเหมาเข้ามา
หรือไปดูว่ามี ครับ อืม ครับ อ่าครับและโครงการไหนครับที่กำลังถูกคสช.จับตาดูอย่างใกล้ชิด
ก็อาจจะเป็นโครงการจัดหาหัวรถจักรของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะจะมีสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบหกคันกับหนึ่งร้อยสิบห้าคันไอ้หนึ่งร้อยสิบห้าคันนี่ค่ะเปิดประมูลไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
สี่พัน กว่าล้านเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็รอรอตรวจสอบคุณสมบัติก่อนส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบหกคันเนี่ยค่ะก็แบ่งเป็นล็อตล็อตล็อตแรกยี่สิบคัน
อืม
สองพัน กว่าล้านอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าล็อตที่สองเนี่ยค่ะห้าสิบคันที่ผ่านมาเนี่ยเปิดประมูลไปแล้ว แล้วก็ต้องล้มไปเพราะว่าคนที่ผ่านคุณสมบัติก็น้อยก็เลยล้มไป แล้วก็มีข้อน่าสังเกตว่าส่วนใหญ่เป็นบริษัทจีนที่ผ่านเข้ามา
อ่าอ่า
แต่บริษัทที่ใช้เทคโนโลยีจากสหรัฐอันนี้ตกรอบ
ครับครับอ่าก็
อืม
ก็อันนี้เป็นการเปิดประมูลครั้งที่สอง
ทำให้เกิด อ่าก็ทำให้เกิดข้อสงสัยได้แหละว่ามันมีอะไรอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ ว่าเอ๊ะทำไมทำไมจีนผ่านมาได้ทำไมบริษัทยังไม่ไม่ได้
อืม ครับ ครับคุณเจเพราะฉะนั้นถ้าคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐเนี่ยทำงานจริงจังนะ
ค่ะ
ครับ
ดูแลโครงการหลักๆแล้วก็โครงการที่มันมีข้อสงสัยอยู่อย่างจริงจังเนี่ยผมคิดว่า สังคมคงจะเห็นด้วยล่ะนะว่ามันต้องลงมาจับจริงๆเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้านักการเมืองเป็นคนดูแลอยู่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่จะมีการตรวจสอบนะ
ใช่ครับ อืม ครับและที่สำคัญว่าจะมีคนวิ่งเต้นไหมจะมีคนพยายามที่จะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในคสช.เพื่อจะขอให้ปล่อยออกมาไม่ระงับหรือว่าไม่มีการเปลี่ยนคณะกรรมการต่างๆนานาซึ่งตรงนี้แหละที่คสช.ต้องพิสูจน์
อ่า ครับ ครับ
ความเด็ดเดี่ยวชัดเจนซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มุ่งจะทำจริงๆแล้วจะต้องตั้งกรรมการเอกชนคนอื่นๆข้างนอกมาด้วยนะเพราะว่าถ้าหากมีแค่คสช.และกรรมการที่ตั้งขึ้นมาและมีคนรอบๆข้างเฉพาะคสช.ก็คงจะไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าโปร่งใสเท่าที่ควร
ครับ ครับ
ฉะนั้นผมว่าเป็น แนวโน้มที่ดีน่าชื่นชม
ครับ
ให้มันเป็นการปฏิรูปให้มีการตรวจสอบและให้ประชาชนได้รับรู้ตลอดเวลาเปิดเว็บไซต์เลยครับบอกว่า
ต้องโปร่งใสต้องโปร่งใส
เปิดเว็บไซต์เลยครับโครงการทั้งแปดเนี่ยมีอะไรรายละเอียดตรงไหนยังไงแล้วไปตรวจสอบเจออะไรบ้างไม่เจออะไรบ้างและข้อสังเกตของคณะกรรมการชุดต่างๆเป็นไงอย่างเรื่องแท็บเล็ตนี่ก็ชัดแล้วระงับระงับเพราะอะไรต้องออกมาบอกตัวเลขต่างๆหรือว่าเรื่องคูปองดิจิทัลทีวีก็เหมือนกันก็ต้องออกมาเลยว่าที่ต้องระงับเพราะอย่างนั้นอย่างนี้และจะทำยังไงต่อไปประชาชนจะได้ประโยชน์จากการระงับอย่างไรผมว่าก็จะทำให้ทุกอย่างเกิดความชัดเจนโปร่งใสเพราะโครงการทั้งหมดที่ว่าเนี่ยแปดโครงการนี่แหละ ถ้าสามารถระงับและป้องกันการรั่วไหลของเงินได้เนี่ยประชาชนผู้เสียภาษีก็จะต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย